Runway นะครับเปิดให้ใช้งาน Video to Video บนโมเดล Gen-3 Alpha แล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนสไตล์วิดีโอให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมจะเป็นไงไปติดตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปตื่นเต้นกับ Runway อีกแล้วนะคะ ซึ่ง Runway เพิ่งเปิดตัวนะคะ
ครับผม
ฟีเจอร์ใหม่บนโมเดลนะคะ Gen-3 Alpha ค่ะ
ซึ่งฟีเจอร์ Video to Video นะครับง่ายๆก็คือเราจะสามารถอัปโหลดวิดีโอของเราลงไปนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ prompt สิ่งที่เราต้องการนะครับ เขาจะเปลี่ยนวิดีโอที่เราอัปโหลดลงไปไปเป็นสไตล์อื่นๆ ตาม prompt ของเรานั่นเองนะครับผม โดยก่อนหน้านี้นะครับฟีเจอร์ Video to Video ของ Runway เนี่ยเราจะสามารถใช้งานได้ในส่วนของโมเดล Gen 1 เท่านั้นนะครับผม
สำหรับเพื่อนๆงงเลย Gen 1 คืออะไร <laughs> ไม่ค่อยได้ยินเนาะ
ครับผม Gen 1 ก็คือเป็นโมเดลตัวแรกที่ Runway ออกมา
ใช่ ตัวแรกเลยค่ะซึ่งอันนั้นออกมาก็ตื่นเต้นมากเลยเนาะที่จะเปลี่ยนจากแบบเปลี่ยนสไตล์
ใช่ครับ
video to video นะ แต่ว่า
ถ้าณปัจจุบันมันก็จะยังไม่ได้ดีเท่าที่
ใช่
ควร
ใช่ค่ะก็คือสมัยนั้นที่มันเปิดตัวออกมาเราก็เหมือนเอาไว้เล่นเล่นกันนะคะมันยังไม่สามารถออกมาใช้งานแบบบนผลงานจริงๆได้สักเท่าไหร่ค่ะ
นะครับผม ใช่ครับ ครับผม
แต่สำหรับรอบนี้นะคะ กลับมาเป็น video to video นะคะ บนโมเดล Gen-3 Alpha ค่ะ มีอะไรให้น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจเยอะแยะเลยค่ะตามคลิปที่เราได้โชว์ไปแล้ว
ใช่ครับผม ครับผม สำหรับฟีเจอร์นี้เนี่ยเขาจะเปิดให้ใช้งานเฉพาะสำหรับสมาชิกแบบเสียเงินเท่านั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เปิดให้ใช้งานเฉพาะบนเบราว์เซอร์เท่านั้นด้วยนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาไปลอง gen กันดูนะครับว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง
อย่างที่บอกนะคะ ตัว video to video อะค่ะ เราสามารถใช้คลิปที่เป็นคลิปจริงๆนะคะ
ครับ
คลิปจริงๆที่เราถ่ายเล่นกันเองในมือถือหรือในกล้องนะคะ มาใช้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคลิปที่เราสร้างจาก AI นะคะ มาใช้ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งสำหรับหนึ่งลองใช้ทั้งสองแบบแล้ว เอาจริงๆหนึ่งก็รู้สึกว่า
ครับ
คลิปที่มีคุณภาพถ่ายแบบมีคุณภาพค่ะ มันทำออกมาได้สวยกว่า
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้ทดลองถ่ายจริงนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาเปลี่ยนสไตล์เป็นสไตล์ต่างๆ
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นสไตล์แบบสงครามมีฉากหิมะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ก็เอา iPhone ถ่ายเลยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ใน Runway นะคะ เพื่อกดเปลี่ยนสไตล์ตามตัวอย่างที่เรากำลังจะขึ้นนี้ค่ะ
ใช่ครับผม ซึ่งสิ่งสำคัญเลยนะครับ ก็คือในตอนถ่ายทำเนี่ยเราจำเป็นต้องถ่ายหรือว่าเล่นแบบ long take นะครับผมเพื่อทำให้เวลาการไปเปลี่ยนฉากเป็นสไตล์อื่นๆเนี่ยมันจะได้เชื่อมกันแบบ smooth ครับผมแล้วก็อีกอย่างเลยเนี่ยคือการที่เราถ่ายเห็นหน้าของเราเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างมีปัญหานิดนึงก็คือเวลาเขา gen แล้วเนี่ยหน้าเราจะเปลี่ยน
สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบคอนเทนต์ AI แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ
ครับผม ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับผมเริ่มแรกเนี่ยก็ให้เพื่อนเข้ามาที่เว็บไซต์ runwayml.com นะครับจากนั้นก็ล็อกอินให้เรียบร้อยเพื่อเริ่มการใช้งานได้เลย พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับให้เพื่อนเลื่อนมาดูที่แถบ Tool ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็คลิกที่คำว่า Generative Video นะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่าคลิกที่คำว่า Video to Video Gen 1 นะครับไม่นั้นผลลัพธ์เราจะได้ของ Gen 1 นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราจะเจอหน้าต่างการใช้งานฝั่งซ้ายนะครับทั้งหมด
7วัน
2 ส่วน ส่วนแรกด้านบนนะครับก็คือในกรณีที่เราจะใช้ Video to Video เนี่ยก็สามารถอัปโหลดวิดีโอที่เราต้องการลงไปได้เลยนะครับหรือว่าจะเลือกวิดีโอที่เคยสร้างบน Runway ก็ได้เช่นกันนะครับโดยคลิกที่ Select from Asset หากวิดีโอของเราความยาวเกิน 10 วินาทีนะครับทาง Runway เนี่ยเขาจะ trim เอาแค่ 10 วินาทีแรกของเรามา gen นะครับผม
ค่ะ
รวมถึงณปัจจุบันเนี่ยเขาก็ support เฉพาะ ratio เดียวนะครับก็คือ 16:9 เท่านั้นนะครับผม
16:9 นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากทำวิดีโอเป็นนะคะทำวิดีโอโดยใช้เครื่องมือ AI ค่ะทางเรานะคะ Storyboard นะคะก็มีคอร์สสอนนะคะสำหรับการทำวิดีโอนะคะโดยใช้เครื่องมือ AI ค่ะเราจะพากันไปดูทีละ step นะคะตั้งแต่การคิดโครงเรื่องนะคะโดยใช้เครื่องมือ AI นะคะการสร้างภาพนะคะโดยใช้ Midjourney ค่ะรวมไปถึงการที่เราเอาภาพนะคะมาขยับเป็นวิดีโอนะคะโดยใช้เครื่องมือต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Runway นะคะ Luma นะคะแล้วก็การทำเพลงนะคะโดยใช้ Suno ค่ะรวมไปถึงนะคะการทำ voice over นะคะโดยใช้ ElevenLabs นะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นภาษาไทยอย่างบอทน้อยค่ะยังไงนะคะหากเพื่อนๆสนใจนะคะสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ www.storyboard.co.th ค่ะ
ส่วนที่2นะครับช่องด้านล่างเนี่ยจะใช้สำหรับพิมพ์ prompt สไตล์ที่เราต้องการลงไปนะครับโดยเราสามารถกดคลิกที่ไกด์หรือว่า example เพื่อดูข้อมูล prompt เพิ่มเติมใช้ prompt ต่างๆที่เขามีไว้ให้ก็ได้เช่นกันครับผม
ค่ะก็คือคำว่า preset เนาะพอกดเข้าไปปุ๊บค่ะมันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเอาสไตล์ไหน
ใช่ หลังจากที่เรา prompt เสร็จแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยก็สามารถกดคลิกที่สัญลักษณ์ setting ตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับเพื่อตั้งค่าเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นค่า structure transformation นะครับผมซึ่งค่านี้เนี่ยถ้าเราปรับเยอะจะทำให้โครงสร้างของผลลัพธ์ที่ได้นะครับเปลี่ยนไปจากวิดีโอต้นฉบับนะครับหรือว่าถ้าปรับน้อยเนี่ยก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้อิงตามวิดีโอต้นฉบับมากขึ้นนะครับผม
ซึ่งค่า default ที่เขาตั้งมาค่ะมันจะอยู่ที่ 50 นะคะอันนี้จาก1ถึง100นะคะมันจะอยู่ที่
ใช่ครับผม
50 นะคะจากที่ลองเล่นนะคะคือถ้าปรับ100หนึ่งนี่มีความแปลกมากๆค่ะหนึ่งคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักแบบเนี่ยไม่เกิน
ใช่
75 น่าจะกำลังดีค่ะแล้วก็
ใช่ครับ
ต่ำไปก็จะไม่ได้เห็นผลอะไรมากค่ะโอเค
ครับ ต่อมาก็คือค่า fix seed นะครับก็คือใช้ใส่ค่า
ค่ะ
seed จากวิดีโอก่อนหน้าที่เราเคยสร้างไว้ที่เราชอบทำให้ผลลัพธ์ของวิดีโอที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยใกล้เคียงกับวิดีโอนั้นๆที่เราเอาค่า
ค่ะ
seed มาใส่นั่นเอง
มีความต่อเนื่องนั่นเอง
ครับผมแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ
นะคะ
remove watermark นะครับอันนี้ก็คือสามารถกดให้ขึ้นสัญลักษณ์ติ๊กถูกนะครับเพื่อลบลายน้ำออกจากผลลัพธ์วิดีโอที่เรากำลังจะสร้างนั่นเองครับผม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อปรับแต่งทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดที่ generate ได้เลยนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะ gen ได้แค่ resolution เดียวนะครับก็คือ 1280 คูณ 768 สามารถสร้างวิดีโอได้ความยาวสูงสุดที่ 10 วินาทีนะครับผมโดยค่าเครดิตที่ต้องเสียในการใช้ฟีเจอร์ Video to Video Gen-3 Alpha เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบ อย่างแรกคือถ้าวิดีโอความยาวไม่เกิน 5 วินาทีนะครับจะเสียที่ 50 เครดิต หรือว่าถ้าวิดีโอความยาวเกิน 5 วินาทีถึง 10 วินาทีเนี่ยเขาจะปัดขึ้น เราใช้ทั้งหมด 100 เครดิตต่อการ gen 1 ครั้งหรือว่าถ้าใครใช้แบบ Unlimited เนี่ยก็สามารถ gen ได้เรื่อยๆครับ ซึ่งในส่วนของวิดีโอที่เราได้ทดลองสร้างเนี่ยก็คือเราพิมพ์ prompt ขึ้นมาเอง พอได้จากที่เราต้องการแล้วก็กดพิมพ์แล้วก็ generate ได้เลยนะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ สรุปการใช้งานนะคะ ที่เราลองใช้งานค่ะ ก็จริงๆก็ออกมาว้าวนะคะช่วงนี้รันเวย์เขาแบบมาดี
ครับผม
มาดีทุกอย่างเลยนะคะ
<laughs>
ก็คือพูดง่ายๆคือตอนนี้มันอาจจะติดที่ว่าหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่าโดยรวมคือสไตล์ก็คือได้ตรงตามพร้อมที่เราพิมพ์เลยเนาะใช่ไหมคะ
ครับผมฉากเชิงรวมไปถึงสีรวมไปถึงวัตถุที่เปลี่ยนเนี่ยก็เขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ต่อเนื่องมากๆนะครับผม
ค่ะ ใช่ เพราะว่าตัวอย่างคือจริงๆเต้ถื
ถือร่ม
ออ้อถือร่ม <laughs> ถือร่มค่ะ
ครับผมแล้วก็มีเปลี่ยนไปเป็นปืนบ้างเปลี่ยนเป็นดาบเลเซอร์บ้างอะไรเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ
gen ออกมาได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็
แนะนำให้ถือวัตถุที่เราแบบเหมือนเป็นจุดที่แบบเราจะเปลี่ยนในนั้น
ใช่
อย่างเช่นบางคนหนึ่งเห็นเขาทำก็คือใส่หมวกกันน็อกอะไรเงี้ย แล้วเปลี่ยนสไตล์ภาพเป็นแบบไปอยู่บนแบบดวงจันทร์อะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบชุดอวกาศอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าครับ ครับผม ใช่ครับ
มีอะไรที่มัน relate จริงกับของจริงอะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยทำให้แบบมันดูแบบเขารู้ว่าสิ่งเนี้ยเราจะเอามาแทนอะไร
ครับผม ครับผม
ค่ะประมาณนี้
เหมือนเราต้อง list shot ในหัวประมาณนึงแล้วแหละว่าเราจะเล่นอะไรบ้างแล้วเราจะเอาช็อตนั้นไปทำเป็นสไตล์อะไรประมาณไหนเพื่อจะได้รู้ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
action รวมไปถึงอุปกรณ์เนี่ยเราต้องมีอะไรบ้าง
ถูกต้อง
นั่นเองครับผม
ใช่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆนะคะ ชอบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ AI แบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ